Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เหมือนแบบไม่ได้แบบ ไม่เคยมางานของช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ก็เพื่อนใหม่ๆเอ่อทุกคนใหม่ๆ รอบตัวหมดเลย ก็ค่อนข้างแบบ เอ๊ะ คนนี้ใครใครอะไรเงี้ย พยายามเก็บข้อมูล
มันต้องเปลี่ยน ยังไงล่ะคนคนร่วมงานด้วย
อยู่เข้าวงการเออเข้าวงการใหม่อย่างนี้ไหมคะ
ก็มีความแบบนั้นนิด
อ่าอ่าอ่า
อย่างพอมาอยู่นี่เราเหมือนเราเป็นเด็กใหม่
ๆอะไรนะ
มันยังไงบ้างมันต้องปรับตัวกับวิธีการทำงานหรือว่าอะไรยังไง
อืม จริง ๆ ก็ไม่ต้องปรับตัวนะครับ เพราะว่าเอ่อ ทุกอย่างมันก็ <coughs> ใกล้เคียงกับกับสิ่งที่ที่เราเคยทำมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ทั้งการถ่ายทำแล้วก็ บรรยากาศในกอง กองนี้ค่อนข้าง กองเนี้ยเหมือนเหมือนทุกกองที่เราเคยถ่ายมาครับ
พี่เคนมองภาพไหมคะว่าเราอยู่ช่องเจ็ดเนี่ยภาพของการทำงานในฐานะการเล่นละครอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องมีบทบาทยังไงต้องเป็นรูปแบบไหน
อืม จริง ๆ เราไม่ได้มองภาพแบบนั้นไว้เลย เพราะว่า เราแค่รู้สึกว่าถ้าการถ่ายทำมันเหมือนกันอะ ทุกอย่างมันก็จะเหมือนกัน คือถ้าถ้ากล้องที่ใช้ถ่าย ใช้แบบสองกล้องเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ทุกอย่างมันจะแบบ ง่ายเลยครับ
เออกับการการการทำงานที่ผ่านมาพี่เคนอยู่หลากหลายที่มาเหมือนกันเนาะได้เห็นหลากหลายพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วพอการได้มันเป็นข้อดียังไงกับการที่แบบเราเราเรามีโอกาสได้ลองทำในหลายที่อะพี่เคน
ก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการที่ที่เราจะเจอคนใหม่ๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เราก็จะได้ได้ทริคได้ความรู้จากที่ต่างๆมา แล้วเราก็เอามาปรับใช้ในแบบของเราได้ครับ
คือครั้งนี้กับพี่อีฟใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องนี้กับพี่อีฟครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
คือมันเป็นกองที่สนุกมากเลยอ่ะ มันตลกมากเลยอ่ะ ก็ดีครับผมว่าบรรยากาศในกองค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็ทุกคน มาทำงานกันด้วยความแบบสนุกแล้วก็มีความสุขครับ
พี่อีฟมองภาพยังไงไปบ้างวางวางวางยังไงให้กับพี่เคนบ้างกับการทำงาน
ก็ เรื่องนี้พี่อีฟก็ค่อนข้างปล่อยฟรีเต็มที่ในด้านการแสดงนะครับ ส่วนเอ่อการมองภาพรวมเนี่ยพี่อีฟก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็มีภาพในหัวของตัวเองชัดมาก ๆ ที่จะเอามาสื่อสารต่อนักแสดงว่าภาพรวมของเรื่องเราเป็นยังไงทิศทางมันควรจะไปแบบไหนอะไรเงี้ย ผมว่าพี่อีฟทำการบ้านเยอะมากๆครับ ซึ่งดีมากๆครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ถ่ายจบแล้วจ้ะ
ถ่ายจบแล้ว
ใช่ใช่
แล้วพอพอได้มาทำงานแบบ ในที่ใหม่ๆมัน เราอยากจะทำอะไรแบบเพิ่มเติมไหม โปรเจกต์โปรเจกต์ โปรเจกต์เราอะไรอย่างเงี้ย
หมายหมายถึงของส่วนตัวเหรอ ที่ไม่เกี่ยวกับ การแสดงเหรออะไรอ่ะ
เพราะว่าโปรเจกต์อื่น ก็เป็นธุรกิจตัวเองอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ก็รับรับจ้างไปก่อน
รับจ้างไปก่อน
แล้วแล้วมันจะมีโปรเจกต์ต่อๆไปไหมสำหรับการแสดงอะไรเงี้ย
ช่องเจ็ดเหรอ เอ่อถ้าสำหรับทางช่องเจ็ดตอนนี้ก็ ก็รออยู่นะครับก็ว่างอยู่
คิวว่าง
เอ่อตอนนี้มีถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องครับแต่ก็แต่หลังจากนี้ก็ยังว่างอยู่
เออ
ยังไม่ใช่การเซ็นสัญญา
ยังไม่
อ๋ออ๋อหมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมตอนเอ่อตอนนี้เป็นเป็นฟรีแลนซ์ครับผมก็อันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นแบบ project by project อย่างนี้ครับ
มีการจีบมีการจีบเข้าบ้างหรือยังคะ
เอ้ยมอง
ตอนนี้ยังนะครับ
มองยังไงกับแบบการเซ็นสัญญาหรือเป็นการแบบเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
อืมผมว่ามันก็แล้วแต่บุคคลว่า คนคนนั้นเขาชอบแบบไหนอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบชอบความ ชอบอะไรใหม่ๆชอบความท้าทายชอบอะไรที่มันเป็นค่อนข้างที่จะฟรีก็ก็อยู่ฟรีฟรีแลนซ์ไปแต่ถ้าสมมุติว่า คนที่เซ็นสัญญาแล้ว เขามีงานที่ดีอยู่แล้วมี สิ่งแวดล้อมมีองค์ประกอบที่เขาชอบอยู่แล้วอันนั้นก็ก็เซ็นสัญญาก็ดีต่อเขามันมันแบบ มันแล้วแต่คนมากกว่าครับ
อ่ะแต่ล่าสุดรูปส่งท้ายปีเราทำโซเชียลแตกเหมือนกัน
สรุปว่าหินมันร้อนหรือเราร้อน โอ้โหทีรู้เลยย้อน
อ่า
โอ้ย
โอ้โห
แรงมาก
ติดตามผลงานจดไหนหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ยใจเย็น
Merry Christmas เหรอครับ
เออ
ก็เผเผอิญว่า
ในห้องมันในห้องนั้นนะคะ
เผอิญว่า ได้เข้าแบบไปซาวน่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ก็เลยแบบ ไฟมันสวยก็เลยถ่ายครับ
แล้วใครถ่ายให้
เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เออ
เพื่อน
เป็นยังไงบ้างมันผ่านการตกแต่งไหมหรือว่าของจริงไม่มี stand-in
ไม่ไม่ได้แต่งเลยนะ
โอ้
คือมันบรรยากาศ feel อะไรมันดีอยู่แล้วอะครับ
อยากให้คนดูโฟกัสตรงไหนคะพี่เคน
หิน
ฮะ
หินหรือว่ารูปที่สองหรือรูปแรกหรือว่าอย่างโฟกัส
คือมันมีหินทุกรูปแหละ
เออ
เออ
อ่ะรูปแรกดูหินหรือเปล่า
อ้าวมีหินด้วยเหรอ
ดูหมดดูหมด
ให้ดู ให้ดูก้อนไหน
มีหินด้วยเหรอ
เนี่ยหินอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตามไม่ดีเป็นไงบ้างพอคนดูแล้วโฟกัสที่จุด
หิน เออ คือจริงๆเราก็ถ่ายเอาเท่แหละเออเพราะว่าแบบเออทุกอย่างมันดูองค์ประกอบมันดูดีอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าคนอยากจะดูอะไรก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ดูแล้วกัน
เออ
อ่า
แต่ว่า
มาแล้วชอบ
เราลีนหุ่น
ครับ
ยังไงคะ
เออจริงๆจริงๆผมค่อนข้างที่จะออกกำลังกาย maintain มาตลอดอยู่แล้วถ้าแบบถ้าคนที่ เคยติดตามเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ maintain มาเป็นสิบปีแล้วแหละอยู่ที่ว่าแบบช่วงไหนเราเอาจริงกับช่วงไหนเราแบบชิลๆอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
เพราะว่าตั้งแต่พี่เคนมาทำขนมปังกับเป็นดีเจเราก็ไม่ค่อยได้เห็น
อ่า
หลายคนเราตกใจว่าอู้ซ่อนรูป
อุ๊ย มีอีก
เออ
มันยากนะกับการที่รักษามาตรฐานให้มันดูแบบ
ไม่ยากนะมันอยู่ที่ อยู่ที่ attitude มากกว่าแบบว่าแล้วก็วินัยกับตัวเองครับจริงๆมันง่ายมากไม่ยากเลย
ที่ย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้ด้วยท่านั่งมันดูแบบ พูดตรงๆเลยมันต้องมีการแบบเออ ตอนเราถ่ายเสร็จเราเช็คไหมหรือว่ายังไง
ผมผมมันไม่ได้เช็คผมแค่ดูว่าผมโอเคก็พอ
อ๋อสวยปะเงา
เออมันแบบดูแบบ เออมันดีแต่ผมมันไม่ได้ซูมเช็คอะไรนะ
อ่าแล้วถ้ามีคนซูมมาช่วยเช็คให้อย่างเงี้ยมันเขินไหมพี่
เออ คือก็หน้าที่ที่จะส่องก็คือหน้าที่ของคนดู
อ่า
ส่วนเราคือมีหน้าที่ถ่ายแล้วก็ลง
เออแต่เราดีใจที่ว่าหลายคนชื่นชมในวินัยของเรากับ
อ่า
ก็รู้สึกตกใจนิดนึงว่าเออหรือว่าเราไม่ค่อยได้ลงอะไรแบบนี้มานานแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
เออในวัยเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ในวัย
ตอนนี้เหรอครับปีนี้สามสิบสี่แล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ครับ ใช่ใช่
เพราะทุกคนอยากมีร่างทองแต่เคนมีร่างทองมาตั้งแต่
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ค่อยได้โชว์ใช่ไหมคะร่างทองไม่ค่อยได้โพสในแนวนี้
ไม่ไม่ไม่ค่อยครับ
ทำไมอะทำไม
ก็เราเราชินแล้วมั้ง อืมเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราแค่เออไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมอะไม่ได้มีอะไรที่แบบ จะต้องรู้สึกกับมันอะไรเงี้ยครับ เหมือนมันเป็นแบบ มันเป็นรูทีนของเราไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าปีนี้เราก็จะแบบว่าเรื่อย
เราจะแซบเรื่อยๆหรอ
ไม่ เออก็เดี๋ยวดูตามโอกาสถ้าที่มันสวยๆอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวก่อนเอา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 เรื่องเอาเรื่องหาดใหญ่นิดนึงค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างหาดใหญ่ร้านร้าน
ๆตอนนี้เราได้ลงไป
อ๋อ ก็ รีโนเวทร้านได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ ตกแต่งใหม่ซะเลยก็เปลี่ยนแนวแนวการตกแต่งนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ค่าใช้จ่าย
ก็น่าจะประมาณสักคิดว่าน่าจะสักห้าหกแสนนะครับ
เราได้รับการช่วยเหลือ
เอ่อ ไปลงทะเบียนแล้วแต่ ไม่แน่ใจว่าได้หรือยังเพราะว่าให้คนที่ ที่ที่อยู่ที่นู่นไปลงทะเบียนให้นะครับ
เหมือนตอนนี้ พวกพี่น้องภาคใต้ก็บอกว่าเรื่องมันเงียบไปยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเราอยากจะแบบเป็นตัวแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เงียบจริงเอ่อก็สงสารคนที่ ที่เขาไม่ได้มีช่องทางหลากหลายเท่าเราอะนะครับก็ เอ่อ คือบางคนเขามีแค่ของเขาอะอย่างเดียวแล้วพอของเขามันหายไปอย่างเงี้ยเขาก็ลำบากแล้วก็มีคนลำบากเยอะมากๆนะครับก็จริงๆก็ อยากให้มีสัก สักโปรเจกต์หนึ่งที่ ให้คนไปเที่ยวที่นู่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นกระตุ้นการท่องเที่ยวหน่อยเพราะว่าที่นู่นร้านที่เขากลับมาเปิดอ่ะก็มีเยอะแล้วตอนนี้แล้วก็ที่ท่องเที่ยวก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ก็ เอ่อขอให้มีโปรเจกต์สักหน่อยก็แล้วกันในการที่จะแบบกระตุ้นการท่องเที่ยวหาดใหญ่ก็ไปช่วยคนที่ที่เขาอยู่ในเมืองหน่อย หรือว่าในในส่วนที่เขาน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตกันค่ะ
ได้ครับ
ไอ้ของภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะ